เปิดยาวขึ้นมา บอลมาถึงธีรทร เกี่ยวได้ ตอกส้นต่อนฤบดินทร์กลับมาธีรทรเล็งเปิดเข้าในมาโป้งลูกเดียวโอ้โหจะปัดได้เอ้าไม่ ไม่ไหวครับจังหวะนี้ของสุภชัยใจเด็ดอีกแล้วครับ
โอ้โหสองประตูแล้วครับ ของสุภชัยในเกมนี้ ขึ้นแท่น ไป สิบสี่ประตูแล้วครับโอ้โห ดาวซัลโวแล้วครับตอนนี้
ครับ
สุภชัยใจเด็ด แบบเปิดมาลูกนี้แอสซิสต์อีกแล้วครับของธีราทรด้วย โอ้เขาทำตรงนี้ของ บุรีรัมย์เด็ดขาดมากๆนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ ธีราทร เริ่มจากเข้ามาตรงนี้พยายามจะตอกส้นให้กับนฤบดินทร์ก่อนนะครับ แล้วย้อนคืนกลับมา จับหนึ่งทีแล้วดูครับมองเป้าหมายเลยปั่นโอ้โห บอลนี่มาตกตรง กึ่งกลางของคู่ กองหลังของชลบุรีเลยแล้วตรงนั้นเป็นสุภชัยครับ ดูครับเปลี่ยนบอลเคลื่อนไปแทบจะตลอดเลยครับ ทำให้มีพื้นที่เลย แล้วดูครับ เหมือนจะเอาอยู่แล้วครับชนิน ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันนะครับ สุภชัยใจเด็ดในเกมนี้